เดือนหนึ่ง
ห้าร้อยชิ้นเดือนหนึ่งค่ะ เป็นไปได้ค่ะ เราเชื่อว่าคุณทำได้ สู้เขาค่ะ สู้เขา มีตะเกียงด้วยแหละ ยังไม่เห็นใครเลยอะ หมายถึงว่า killer อุ้ย ตกใจ ตกใจเห็นคนเดินมาข้างหลังตกใจ ยังไม่เห็นใครเลย แล้วพี่ก็เป็นขาแมงมุม ใครเดินตามมา มีคนเก็บซองให้ แอบดูก่อนแป๊บนึง ซ่อมเลยไหม กันตาไวๆนิดนึงนะ
ใช่
เพื่อเดี๋ยวเห็นหน้าขาวๆอะไรก็สะกิดเรียกกันนิดนึง
ใช่
หวาดระแวงว่ะ เออแป๊บนึงขอดูก่อน ไม่ค่อยไว้วางใจ
โอ้มันอยู่ฝั่งนู้นกระดิ่งกระดิ่ง
ฮะ อี วันนี้เอียนไอ
เข้าบ้านใหญ่เข้าบ้านใหญ่
พี่เอียนไอติมมากเลยอะเดี๋ยวนะพี่เรียกก่อน หลายรอบ เขาจะมาหาเราไหม
มาแน่นอน
ไม่นะ ซ้อมไว้ก่อน ซ้อมไว้ก่อน
อืมเห็นเพื่อนละ
เพื่อนเขามี perk พิเศษนะเว้ย
บ้านใหญ่
perk ปิง ไปเอ้ยมีเสร็จแล้วหน้าต่างล็อก หน้าต่างกั้นหน้าต่าง
โอ้ไม่มีเสียง
อ๋อ
ไอออนแดง
โอเค
บ้านใหญ่ไหม
อืม เอ้า ล่าสุดเขาอยู่บ้านใหญ่ไม่ใช่เหรอ เอิญบอกพี่
ไปแล้วไปแล้วน่าจะไปขวาล่างหรือเปล่า
เอาเขาไปไล่
อยู่กับผมบ้านฟ้า
โอเค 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 งั้นเรารีบปั่นบ้านใหญ่กันเถอะ พี่ต้องการให้เขากระทืบเครื่องที่ติดแฟลช สุ่มบ้านใหญ่อยู่แล้วถ้าจะมาก็มาได้ มามามา
กำลังลากไปบ้านใหญ่
มามา มา เอิญถอยก่อน เอิญ เอิญถอยก่อน
เข้าเฟสแล้ว
โอเค
ไม่ตาม
ไม่ถูกเครื่องหน่อยเหรอ จริงดิ เสียใจเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหอยู่กับพี่อะค่ะ
โอเค
หรือเปล่าวะ
ไปต่อ
ไม่อะ พี่ได้ยินเสียงอะ แต่พี่ไม่รู้เขาอยู่ไหนแล้วอะ เดี๋ยวก่อน พี่ได้ยินเสียงแวบๆอะ หรือพี่หูฝาดวะ whatever ซ่อมกันเถอะ เขามาทำ quest เหรอ อุ้ยแม่ตกใจมาเลย
<laughs> ก็ตกใจก็ตกใจ ไม่
ตกใจแบบจริงจังอะ
อะไรไม่ฟังเสียงอะ
ไม่มันไม่มีเสียงอะคืออยู่ดี
มันไม่ได้ยินเลยอ่ะ
มันจะมีเสียงหายใจมันอยู่
มันก็แบบ แต่เมื่อกี้อยู่กันสองคนไม่มีใครได้ยินอะไรเลยอะ
แม่งเอ่ย
ใจชี้หายเลย
ขวัญเอ่ยขวัญมา
ไม่เสร็จอ่ะไม่เสร็จอ่ะเก้าสิบอ่ะเก้าสิบเก้าสิบเครื่องไม่ใหญ่เก้าสิบ ว้ายอยู่ข้างหลังอ่ะ ไปไปไปฉีกไปบ้านฟ้าฉีกไปบ้านฟ้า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 
เออ อะไรเนี่ย เสร็จไหมเนี่ยเครื่องเนี้ย
เอ้ยขอโทษขอโทษอยู่ไหนอะเครื่องไหนเนี่ย ว้ายอยู่กับเราเราหมายถึงเราอยู่กับ
มันอยู่กับเอิญนะ
killer อยู่ล่างกลางล้มล้มล้ม
อ่ะแล้วถามว่าอยู่ไหน
ไม่ ไม่ใช่ไม่อยู่ไหนเมื่อกี้หมายถึงว่าเราหา killer ไม่เจออยู่ไหนอยู่ไหนอะไร ไปแล้วบ้านใหญ่ บ้านใหญ่บ้านใหญ่ไปไหนไม่รู้อะ คุยเสียดายว่าเครื่องบ้านใหญ่เมื่อกี้เก้าสิบอะ
วิ่งตามหลังเอิญไปอ่ะ
สวย ทำยังไงเจ้าเครื่อง ซ่อมก่อนได้นะเออซ่อมไม่เสร็จก่อนก็ได้ ซ่อมซ่อมก่อนก็ได้นะ อยากให้มันออกก่อนอะ
อืมไม่ ไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปฮิวตัวเองไม่เป็นไร ได้แต่หวังว่าเขาจะไม่ อ่ะไม่มาโอเค
ยังไงดึงหลัง
เดี๋ยวเราซ่อมเครื่องแถวบ้านฟ้าแล้วกันทั้งนั้นเครื่องใกล้เรา คอขาวปะ โอเค
ถ้ามันเฟดแล้วเราอยู่นิ่งมันไม่เห็นเราเหรอ
เห็นเห็นเห็น
เห็น
เห็นดิ ไม่ได้เข้าไปช่วยเพื่อนเด้อซ่อมเครื่องข้างบ้านฟ้าอยู่ อ่ะหายแล้วต้องเข้าแล้วใช่ไหม
ไปวิ่งไป
เครื่องเสร็จแล้วหน้าต่างล็อกของเดโม
ได้ เอิญเข้าได้ปะถ้าเข้าไม่ได้เดี๋ยวพี่เข้า
พี่เข้าเลย
ได้งั้นเดี๋ยวพี่เอาไปเข้า กำลังไป ครึ่งทางละ ครึ่งทางละจะถึงละถึงละน่าจะอีกสักประมาณหกวิ โอเคช่วยละ ไปเพื่อน ไปดิวิ่งวิ่งวิ่งอ่ะคุยเลยแล้วกันนะ งั้นนะ
ไม่มีตะขอขาว
จริงไปบ้านใหญ่
โอเค แอบแป๊บ ไม่เห็นเลยตัวมันก็วุนๆด้วย เราไปช่วยได้ไหมเนี่ย ช่วยแล้วกันวิ่งตัดไปอย่างเงี้ย ไม่ต้องคิดมากอยู่เอิญใช่ไหมโอเค
มา
มามามาพี่เอิญอยู่ไหน อยู่ไหนปะ
อยู่แล้วครับ
อืมจะไปอยู่บ้านใหญ่แล้วนะ
อืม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  ไม้ชั้นสองน่าจะยังมีนะถ้าขึ้นได้อะ
ไม่ทันไม่ทัน เข้าไม้ไม่ทัน
เหลือเครื่องข้างบ้านฟ้า ที่แบบเห็นชัวร์ๆเครื่องหนึ่งอะ
เครื่องเอิญที่เอิญซ่อมเมื่อกี้ยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
เสร็จไปแล้วเสร็จไปแล้ว เสร็จไปแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะมันอยู่ในแมสเนี้ยแป๊บนึง มันเช็คเครื่องตรงข้างบ้านฟ้าอยู่ น่าจะหาคนแถวนั้นอะ พี่ช่วยได้เอาไม่ได้เข้าบ้านใหญ่คิดเรื่องเข้าบ้านใหญ่ พี่ช่วยได้อะเอิญแต่พี่ไม่แน่ใจว่า ลงมาแล้วจะเป็นยังไงนะ ช่วยเลยแล้วกันนะถ้างั้น
มา
ทำอะไรไม่ได้
มาเพื่อนมา มา มาแล้ว
ฮิวนะฮิวนะฮิวนะฮิวเลย
ก็บอกมันมาเพื่อน
ไป
เราต้องไปซ่อมนู้นต่อ
เดี๋ยวแยกกันซ่อมก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปั่นเครื่องนี้ไปด้วย
อืม
ไปบ้านฟ้า ไปบ้านฟ้า
โอเคโอเค
หาย หายไปแล้ว หลุดไปแล้ว
อืมอืม มามามาเครื่องบ้านฟ้าเครื่องบ้านฟ้า มามามา เอ่อ มาแมทข้างๆเลย
หลุดแล้วบอกให้ด้วย
<laughs> อยู่ตรงเนินข้างล่าง ขำนิดนึงไม่มีอะไร จริงๆถ้าเขา
มันมันวิ่งวิ่งเลาะมาแล้วนะ
ถ้าเขา จริงๆถ้าเขาออกเฟสตั้งแต่แรก เราก็พับไม่ได้แล้วอะออกเฟสแบบข้างหลังแมสอะไปไหนแล้วไม่รู้หลุด
อยู่ต้นทางให้เออ
หลุดหลุดหลุด
มา มา มา
อือหือ
เธอบอกช้าไป รู้หรือเปล่า
<laughs>
อ้าว ตั้งใจปั่นอย่างเดียวไม่ดูหลังเลย
อโน
ก็ดูพี่ฟองอยู่อ่ะ
ใช่ไหม
มาดูผมทำไม
ดูพี่ฟอง ดูพี่ฟองไล่พี่ฟองดูหลังเอิญให้อีกทีจ้า
ผมไม่ดูแต่ผมดูข้างหน้า มันมา มาอีกทางหนึ่ง
<chuckles> อืม
ไปละ
อะไรกันครับเนี่ย
เครื่องเหลืองนี่คือแฟดนะ บอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะงง ไม่ได้เห็นออร่าเด้อ แอบก่อน
เดี๋ยวนะ เครื่องนั้นหรือยัง
เรียบร้อย พังเครื่องบ้านฟ้า แสบตาปุย
โอเคครับ ยังอยู่เปล่า ยังอยู่เปล่า?
ไม่เห็น เรา เราไม่เห็น เราไม่รู้เขาอยู่หรือเปล่า พอดีเราแอบอยู่ในแมส
น่าจะทันนะ
ไม่งั้นเรา โอเค ช่วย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 โหประตูน่าเกลียดชิบเป่งเลย
ประตูอยู่ฝั่งโน้นโอเค
ดูประตูดิ เอางี้เดี๋ยวเราเปิด
โอ้โฮ โนวันหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเราเปิดบ้านฟ้า
อ้าวตีไม่โดน
เราอยู่กับเพื่อนเหรอ เพื่อนอยู่
ไม่มี
ไม่มีโนวันโอเค
อ้าวเพื่อน เพื่อนมันอยู่นิ่งๆให้ตีอะ
ไม่ เพื่อนไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
สวยแล้ว เออ เปิดประตูฝั่งไหนครับเนี่ย?
บ้านฟ้า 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 วิ่งมาได้ บ้านฟ้า สามสิบห้า
ให้บ้านฟ้าเพื่อน โดด โดดดิ โอ้โฮ ค่อย ๆ โดดด้วย
ห้าสิบ เขาปิง เขาปิง เห็นใจเขาหน่อย เขาปิง
ไปบ้านฟ้า ไปดิ เลี้ยวดิ เลี้ยวดิโอ้โฮ
<chuckles>
<laughs> เปิดแล้วนะ
แม่งเอ๊ย เปิดเลยครับ
เปิดแล้ว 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 เดี๋ยวบอกให้ทีวิ่งมา วิ่งตรงมาเลย
พี่เลี้ยวออกทำไม?
อ้าว เขาตามเพื่อนเหรอ ชัวร์ปะเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่โผล่มาแล้วตีนะ
เออ
ช่วยไหม
ไม่ได้ช่วยเหรอครับ? ไม่รู้อีก perk perk อะไรด้วยครับ ไม่ดู perk อะไรเนี่ย
ออกได้ไหม
ไปดีกว่า
ตะดึมตะดึมตะดึม
อืมแล้วอันนี้มันต้องต่อยังไงนะ <chuckles> แม่ช่วยด้วย <chuckles>
มี อ๋อ มีรถมาเครื่องระเบิด
เราไม่ค่อย ไม่ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจอลมเครื่องระเบิดเลย ไม่มีจังหวะนั้นเลย
นี้ตัวคนนี้